สวัสดีจ้าพี่น้อง อันกากะพ่อลกดำเราเขาเจ้าเล็ดลกดำพี่น้องว่าก็ดำในสองสามมือนี่แหละนี่พี่น้อง ดำใหม่ๆเพราะว่า กะคือว่าเนาะพี่น้องเขาดอ ก็บ่ได้ฟ้าวดำปานใด ดำแต่หัวปีหลายหญ้าก็ขึ้น แต่พัดดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยยายเพ็ญกับหัวก็ลงมาซองเบิ่งว่ามันมีน้ำบ่มีว่าเขางามบ่งามพี่น้อง ครับพาหลานลงมาเบิ่ง เอาใส่รถลงมาหลานก็เลย น้องปุณทำอะไรครับจ๊ะเอ ครับแดดกะ แดดอ่อนพี่น้องแดดอ่อนได้พาหลานลงมา พาลงมาเบิ่งเขาพี่น้อง เออ น้ำกะ มีพ่อได้บานปุ๋ยอยู่พี่น้องนี่ น้ำก็มีพ่อได้บานอยู่พี่น้อง ยายเพ่นก็เลยให้ตายัดเอาปุ๋ยลงมาหว่านพี่น้อง ถ้าน่ะหว่านปุ๋ยได้พี่น้องนี่บ่คิดว่ามัน สิงามปานนี้พี่น้อง บ่คิด บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้พี่น้อง สิให้ตาหยัดเอาปุ๋ยมาหว่านน่ะแล้วเราลงไปหว่านทางใต้พี่น้องวนเขากำลังเขียวพี่น้อง เพราะว่ากระดำตั้งแต่วันที่ใดที่หกที่เจ็ดดำแต่วันที่เจ็ดพี่น้อง จนสิสิ้นเดือนแล้วท่านเอาหว่านปุ๋ย ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอดีหว่านปุ๋ยนี่ต้นเขาซ้ำนี่ เออ แม่นเขียดหรือแม่น ปลาหรืออีหยังพี่น้องพุ่น ก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเขามันก็ยังเขียวยังงามอยู่พี่น้อง ปีนี้เขาผู้ใดก็งามเบิดยายเพ็ญได้ย่านอย่างเดียวน้ำท่วมพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำฝนบ่ตก แต่ว่าน้ำน้ำแกงขึ้นพี่น้อง ล้นขึ้นหลายล่ะ ล้นขึ้นหลายแล้ว คันเขาเจ้าปล่อยลงมาอยู่บ่ยากะ มีสิทธิ์ท่วม <laughs> โอ้หมองคนดำไม้ก็มีเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากะ ย่างตะตะกาพี่น้องกำลังโลกาอัตตาสีดำอัตตาพี่น้องโอ้ยน้องปุ้น เอาออกลูกเอาออกเอาออก ไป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 โอ้ พอแล้วไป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  อยา อยาอยาอยาเอาออกออกตีตีบังมิดยาตีดินตีกันนะตีคนกันนะ เออเออเออไปไปไป อยู่บ่ได้ น้องปูนน้องปูนเฮ็ดหยัง เดี๋ยวพี่น้องเฮาเศร้าไห้เศร้านากับแนวนี้ล่ะ ผู้มือนี่มันแห่งทันสมัย แต่ว่า คนเฮาก็ยังทันถิ่มวัฒนธรรม ไทยยังทำเหมือนเดิม อันนี้ เล้าไก่ เอ้าเอาเอาเอา อย่าอมมาลูกอย่าอม ไฟบ้านได้อยู่พี่น้อง ไก่บ้านไก่บ้าน นี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดมันงาม เอาหนีก็บ่เบิดพี่น้องหน้าตีนบ้าน หน้าตีนบ้านหน้าตีนบ้าน พี่น้อง ไรหน้าสวนผสมบ่อกบบักสีดาก็มีกบบักพริกก็มีผักอีตูก็มีบ่อกบบ่อปลาก็มี ยังบ่ดำหน้าใส่อีกพี่น้องเขาเลยเอิ้นไรนาสวนผสม <laughs> โอ้โอ้ตัวคะนะ
ซีรีส์เกาหลี หน้าตามันเป็นซีรีส์เกาหลีได้เลย
เอาก็ลูกเกาหลีเนาะ
ซีรีส์เกาหลี
ที่ยามันจะหินแล้ว
พอมันเขาก็เอิ้นบักเกาหลี
เกาหลี
เออ เขาบ่เอิ้นบักบอดเด้อเขาเอิ้นบักเกาหลี พี่น้อง กล้าเขาเจ้าก็ลกง่ายอยู่ นั่งลกก็มีพี่น้อง
ยังบ่มีแต่นอนลุก
ยังแต่ยังแต่บ่ทันน่ะนอนพี่น้องเอ้ยนั่งลกก็ลกแท้
ขาให้ก็นั่งลุก
เออ ผู้เก็บเอวก็นั่งลกผู้ลกผู้ผู้เก็บขาก็นั่งลกพี่น้อง ผู้ใดสินอนลกบานนี่ นี่แหละพี่น้องคำมาแรงมายามมื้อเช้าเที่ยงบ่ายดำหน้าตอนแรงมาลกก้าพี่น้อง ก้าเขาอีเตียวะนี่
เที่ยงอะ จูไว้สอบนึงสอบก็สอบน้อยๆดอกไม่ใหญ่
อู้ย ตอนนี้ก็ดำก็บ่เบิด
อืมยังบ่เบิดอยู่ได้นี่ว่าว่าแต่นกกินเบิดแล้วว่าซั่น โอ้ตัวกล้าบ่พอดอกว่าซั่น บอกกันฮะ
แม่นแล้วมันบ่ทันน่ะเกิด
เออข้อยสิมาตกกันเพื่อไว้เพิ่นเว้าฮะเพิ่นบ่ไฟเลย แล้วโอ้ย มันบ่เบิดบาด ว่ากล้าว่ามันจะบ่พอสิดอก
เนาะเขาเจ้ากำลัง
กล้าบ่พอ
ลก ออกจากตามันแล้วก็สิดำอัดตามันล่ะพี่น้อง
ดานี่ซื้อมาบ่เป็นหมากซื้อตัวนี้ลองเบิ่งบ่เป็นหมากเลย ตัวนั้นซื้อมาเป็นหมากเป็นหมากตลอดเลยตัว
บัดที่นี่ซื้อต้องเอาเอาหมากติดพร้อมเห็นบ่บักม่วง
แม่นอยู่ ต้องติดหมากมาเลยบาทนี่จังเจ้า
เอาหมากมันติดมาบัดปีหลังมามันแห่งดกกว่าเก่า
ต้นละห้าสิบบาทได้นี่ก็ได้ ที่ดานี่แหละ
พุ่นน่ะพี่น้องรถไถก็จอดท่าไถแล้วพี่น้องรอแตะลกกาแล้ว
เออห้าสิบน่ะ ไล่ไล่เมล็ดนี่ก็ได้
ลกกาออกเบิดเพิ่นก็สิไถดำแล้วพี่น้องรถไถก็จอดถ่ายอยู่นี่ <laughs>
อันนี้ชอบกล้าครับ
มีควายคนเดียวควายไข่
อันนี้สิเป็นชอบกล้า
มีควายสิดอก
เอาภาษาไทยเขาเอิ้นทอบอยู่บ่
<laughs> จักแล้ว
หึ
แค่กล้า
แต่ว่าบ้านนอกก็เอิ้นทอบก้าดิเอามันก็ออกภาษาไทยอยู่ได้ล่ะ ก็สิทอบก้าคือกันหั่นล่ะวะ
ท็อปท็อปกล้า
โอ้ยมันก็ ขึ้นไม่โทมันก็ย่านล่ะเนาะทอบกามันก็ย่านล่ะ บ่มีไม้บ่มีไม้เอกมีแต่ไม้เอ็นโทกับไม้ตะตาว่า
ท็อปกล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอยู่หันลูก ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ล่ะพี่น้องคำมาแรงมากกับจังสี่ล่ะชีวิตชาวนา เออ ชีวิตชาวนา ยังบ่ถิ่มวัฒนธรรม ยังจงไว้ก็มี บ่จงไว้ก็มีทันสมัยก็มี เอาสำนีสกก่อนเนาะจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้าสวัสดีจ้า
กินอะไรคือ